สีเปิดสี
ในหลักการทำเล็บนะคะเดี๋ยวอย่างหนึ่งก็คือที่จริงมันต้องแช่ ให้ เปื่อยอะเนื้อมันเปื่อยพอเปื่อยปุ๊บ ตรงเล็บตรงเนี้ยมันก็จะแบบค่อนข้างหลวมพอหลวมปุ๊บมันก็จะออกง่ายนะคะสิ่งสำคัญคือกรรไกรนะตอนไกรเลยคือบอกทุกครั้ง บางคน ซื้อกรรไกรไม่คมไปมันตัดไม่ออกตัดไม่เข้าเงี้ยเวลางัดมันก็งัดไม่ออกนะคะลูกค้า กรรไกรนะคะกรรไกรสำคัญ เพราะถ้าเกิดตัดคาตอตัดไม่ออกเงี้ยมันก็จะอักเสบเป็นหนองอ่ะอันนั้นเริ่มเลยเนาะเริ่มเลยนะ นี่ลูกค้าตัดมาเองแล้วที่ร้านจะใช้แต่กรรไกรเวียดนามนะคะคือปากของมันแหลมแล้วก็มันจะคมช่วงสุดปลายเลยคมสุดปลายเลยเนี่ย แล้วใช้ได้นาน เนี่ย เราก็ค่อยๆไล่ไปนะคะลูกค้า ค่อยๆไล่ไป ของมันลึกเนี่ยกรรไกรเวียดนามมันดีอย่างหนึ่งคือมันจะตัดช่วงโคนได้ อันนี้เสร็จจากการตัดแล้วนะ เสร็จจากการตัดคือเสร็จแล้วต่อไปเรื่อง ใบมีดงัด ใบมีดงัดหากลูกค้าเป็นช่วงบริเวณเนี้ยเนี่ยช่วงเนี้ย มันไม่ใช่เป็นช่วงนี้ช่วงนี้ออกง่ายๆแต่จะเป็นช่วงเนี้ยลูกค้าต้องหาใบมีดตัดแบบเนี้ยเอาไปงัดนะคะเพราะมันช่วงมันลึก เนี่ย นะคะลูกค้า
โอ้ย
มันเป็นหนองมาด้วยไงลูกค้าเนี่ยตอนนิดนึงนะ เราไม่ได้แช่น้ำไงเราเอาสดๆเลยนี่ไงเสร็จแล้ว เห็นไหม อุปกรณ์สองอย่างนะคะที่ร้านมีจำหน่ายตลอดเนาะในช่วงถ้าเกิดแบบร้านไม่มีร้านทำแล้วในช่วงที่ว่าโควิดอย่างเงี้ยเราสามารถเอากรรไกรและแท่งงัดตัวนี้เอาไปทำเองได้ที่บ้านนะคะ บอกแล้วสำคัญคือกรรไกรต้องคมเวลาตัดมันจะงัดง่ายขึ้นนะและเนี่ยดูเลยมันจะงัดแบบนี้แล้วมันจะไม่อักเสบไม่อะไรนานนอกเสียจากว่าลูกค้าน่ะเป็นมานานอักเสบมาแล้วเวลาเราตัดเรางัดในวันนี้มันก็จะกลับไปอักเสบอีกนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลในเบื้องต้นก็คือห้ามโดนน้ำทั้งหมดประมาณ7 วันเลย เนี่ยเสร็จแล้วแล้วเราก็เอากรรไกรนะคะตัดออก หยอดยาปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
นี่มีเชน
ออกแล้วหายแล้วนะรู้ไหมเนี่ย ทีนี้เราไปดูแลโดยการห้ามโดนน้ำ เฉยๆรักษาความสะอาดให้ดีล้างน้ำเกลือหยดเบตาดีนไม่ต้องกินยาแก้อักเสบนะสำคัญคืออีกอย่างหนึ่งไม่ต้องกินยาแก้อักเสบเพราะยาแก้อักเสบมันจะทำให้เป็นหนองขับหนองออกมา ยาปวดก็คือกินยาแค่ปวดพอ อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ